สวัสดีครับ มื้อนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ บ่าวบ้านค้อได้เดินทางมา อำเภอโคกโพธิ์ไชยนะครับ ก็เลยเห็นใน ข่าวและก็ในเฟซของ อำเภอโคกโพธิ์ไชยนะครับ บ่าวบ้านค้อก็มีภารกิจในการปฏิบัติหน้าที่ อ่า อยู่ในโคกโพธิ์ไชยอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ เห็นข่าวว่าพี่น้องได้รับความเดือดร้อน จากปัญหาน้ำท่วมนะครับ มีความต้องการรับบริจาค สิ่งต่างๆโดยเฉพาะน้ำดื่มนะครับ อาหารแห้งหรือว่าหยังต่างๆเพราะว่าบ่สามารถสัญจร สิมีหนักๆอยู่ก็หลายหมู่บ้านอยู่ครับแต่ก็เริ่มดีขึ้นหนักๆก็สิแม่นบ้านโนนกะย่อมตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ไชยบ้านกุดลอบ บ้านนาย่าวพวกนี้นะครับแต่หนักสิแม่นโนนกะย่อมนะครับมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาแวะ ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำแพ็คครับเพราะว่าจำเป็นแม่นน้ำเดี๋ยวนี้ครับข้าวสารเอียงกะเพิ่นมีในครัวเรือนพอได้หนึ่งได้อันนั้นได้แต่ว่าน้ำนี่มันมันบ่มีเลยนะครับมันก็ พายเรือใส่เรือเป็น เป็นเอ่อการสัญจรนะครับบ้านโนนกะย่อมนะครับบ้านกุดลอบนี่นะครับ อ่านี่ครับเดินเดินทางมาฮอดมีการ ปิดกั้นถนนแล้วครับ เอ่อ ปิดกั้นแล้วเขาบ่ได้แล้ว นะครับปิดกั้นเส้นทาง <coughs> ครับนี่ครับ มีการปิดกั้นเส้นทางจากบ้านโพธิ์ชัยสิไปบ้าน โนนกระย่อมครับ ครับเบิงเบิงสถานการณ์ครับข้างทาง นี่ครับ น้ำนี่ครับ ครับ เดี๋ยวสิไปเข้าอีกเส้นทางหนึ่งครับอันนี้เตรียมน้ำมา บริจาคให้ไทบ้านเพิ่นนะครับ ก็เลยสิไปเดี๋ยวจะได้ไปเข้าอีกเส้นทางหนึ่งนะครับผมครับ ครับอันนี้เฮาอ้อมมาทางบ้านโพธิ์ชัย ก็ไปบ่ได้ครับพี่น้องครับเบิ่งสถานการณ์เพิ่นครับ น้ำหนักท่วมหนักครับนี่ในหมู่บ้านยายแล้วกำลังกวด น้ำกวดในครับ เบิ่งสถานการณ์แล้วไปแวะถามคุณยายเบิ่งจักหน่อยก่อนว่า คุณยายเล่าสิ มีข้อมูล ให้บ่าวบ้านค้อได้บ่ อันคุณแม่ครับ โนนกะย่อมนี่เขาบ่ได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
บ่มีทางอันเอางามมาบริจาคให้เพิ่นสิเอาไปไว้ไสแม่ เฮ้ยจังไดวะมันมันผู้ใหญ่บ้านบ่แม่
แต่พยาบาลก็น้ำจมอยู่เฮียนเฮา
บ่ มันบ่มีทางไปเลยแม่นบ่ครับเมื่อไปเข้าทางหินตั้งก็บ่ได้แม่นบ่แม่ทางอ้อมไปทางพุ่นก็บ่ได้
ได้ได้ทั้งคุณได้ไปบ้านหัวหน้าก็ได้สบายอยู่
เราเราจังอ้อมมาทางนี้เนาะจังเอาไป
จ้าแต่แอนบ้านโน้นก็ย้อมน่ะมันถือน้ำท่วมบ่เคยก็บ่จำบ่ฮู้จัก
ครับผม อ๋อครับครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือท่วมบ้านโน้นก็ย้อมมาละ
อ๋อก็คือเข้าไปบ่ได้เลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับขอบคุณ
แต่ขนาดบ้านสูงสิก็ยังเอาฮอดปานนี้อยู่
ป้านโถขอบคุณครับคุณแม่ครับผมครับ
ท่วมแห้งเขาบ่ล่ะ
ท่วมหนักเนาะแม่เนาะ
แม่
เคยท่วมยักเทียบนแบบนี้หลายปีแล้วเนาะ ครับ
สองหนึ่งไอ้หนึ่งไอ้พ่อสอยี่สิบเอ็ดมันท่วม
พศยี่สิบเอ็ดปาด
เออหาซีมาต้องหาซีมาแห้งมันนี่
ครับผม
หาซียังว่าหอดเพียงเนี่ย
อืม ขอบคุณครับแม่
ครับผม
ครับ โอ้ไปบ่ได้ครับพี่น้องครับพศยี่สิบเอ็ดพศยี่สิบเอ็ดครับจากคุณแม่บอกให้ฟังนะครับ อันนี้คือบ้านโพชัยครับบ้านโพชัยกะท่วมแต่บ่หนักปานนี้บ่หนักปานโน่นกะย่อม โน่นกะย่อมนี่ จมเลยครับ อันนี้กะเพิ่นว่าไปบ่ได้ครับผมเฮากะ น้ำก็เอาใส่หลังรถมานะครับ สิไปบริจาคเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยครับผมกะ โอ้หนัก ท่วมล่าสุดก็คือปีสองหนึ่งครับผมจากคุณแม่เพิ่นบอกให้ฟัง สองหนึ่ง อันนี้คือบ้านเพิ่น โน่นแล้วเด้ครับเพิ่นว่านะครับก็ยังป่านนี้ครับ โน่นก็ย่อมนี่ บ่อยากคือสภาพนะครับผม กาสู้ๆเป็นกำลังใจ ให้พี่น้อง บ้านโน่นก็ย่อมเด้อครับมื้อนี้เฮายังเข้าไปซอยเหลือบ่ทันได้ ก็สิติดตามหาทางเข้าไปจนได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจสิต้องไปเข้าทางบ้านมูลนาคนะครับแล้วก็เหมาะ ฝากของไว้นำผู้ใหญ่เพิ่นทั้งบ้านมูลนาคแล้วให้เพิ่น เข้ามาซอยเหลือต่อไป นะครับ อันนี้ก็สิได้ถอยถอยหลังกลับนะครับ ถอยหลังกลับออกทางบ้านโคกออกปากทาง เอ่อแกงออกปากทางถนนใหญ่พุ่นล่ะครับ บ่ไหวครับทางนี้ ปีสองหนึ่งครับผมที่ ที่ที่เคยเกิด จักปีแล้วครับล่องไหลเบิ่งเด้อปีสองหนึ่ง สี่สิบกว่าปีครับผม พี่น้องครับเดี๋ยวจังหาทางเขาต่อไป ครับ พุ่นแล้วครับพี่น้อง หาทางออกจากหมู่บ้านก็สิบ่ได้ครับพี่น้องพุ่นล่ะเป็นกำลัง โอ้อยู่ไกลๆพุ่นนะครับเหตุการณ์เนาะอุทกภัยอันนี้คือถนนที่บ่าวบ้านค้อสิพยายามเจาะเข้าไปในบ้านโนนขะยอม แต่ก็ไปบ่ได้ครับผมพุ่นล่ะน้ำไปเบิ่งไกลๆก็ได้ พุ่นนะครับ นี่คือในหมู่บ้านโพชัยครับในเส้นถนนเส้นนี้สิเชื่อมเข้าไปในตำบลโพชัยบ้านโนนกระย่อมนะบ้านมูลนาคต่างๆ ไปบ่ได้ครับพี่น้องถนนใหญ่ ไทบ้านมันก็พยายาม หาทางช่วยเหลือกัน สิ่งต่างๆ มีเรือครับมีจุดลงเรือตรงนั้น อ่านี่ครับ เดี๋ยวถอยขึ้นอีกเส้นหนึ่งก่อนครับผมบ่สามารถเข้าได้ ครับ อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งครับผมเป็นบ้าน นาเหย้าครับบ้านนาเหย้าบ่สามารถเข้าจากถนนใหญ่ อ่ามั่นจา ซ่องสำหมอได้ครับ ได้มาเข้าทางพี้ครับ อันนี้คือ ทุ่งนาครับ ทุ่งนาที่กลายเป็นน้ำไปแล้ว โอ้ยเนาะครับเขาคนเป็นจั่งใดน้อนะครับ นี่ครับ โถโถโถนี่ครับผมกำลังสิไปปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านนาเหย้าครับก็เลยเห็นชาวบ้าน แต่ปีสองหนึ่งครับผมสองห้าสองหนึ่ง เคยเกิดลักษณะนี้มาแล้ว แต่ว่านี่ครับมาถึงปีหกสี่ ในรอบ สี่สิบกว่าปี ครับ นะพ้นเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ งมปลา ครับ ใส่ปลา โอ้ผมกับแต่น้อยฮอดใหญ่ก็บ่เคยเห็นแหละครับนี่ นี่ครับ โอ้แต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะครับจะเห็นแต่น้ำท่วมบ้านอยู่ครับล้น ปีนี้จั่งใดมาป๊าดเหลียวบ่สุดลูกหูลูกตาครับ อืม โอ้ยโถโถโถพุ่นล่ะคนแก่น้ำเข้าไปกินครับ บ้านนาเหย้าครับอันนี้เขาได้ครับ ป๊าดครับบ่มีท่าทางสิลดท่าทีสิลดลงเลย มึงดู เฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่ ยกสะดุ้งเอาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเด้อผู้ใดก็ได้ พี่น้องบ้านเฮา โธ่โธ่โธ่ ครับ โอ้โธ่นี่ครับ อำเภอชนบทนี่ครับเส้นนี้ไปชนบทได้ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งเคยเห็นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวชะลออีสานจั่งใดมาท่วมปานนี้ คันว่าภาคกลางท่วมก็บ่เป็นที่ตกใจปานใดเนาะมันเป็นที่ลุ่มครับ แต่นี่ไหมครับพี่น้องผมมาปฏิบัติงานเนาะก็ เป็นเขาได้ครับนี่ครับเขางามอยู่ครับ พุ่นล่ะครับพุ่นละบ้านโน่นก็ย่อมพุ่นล่ะครับลิบๆพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับพี่น้อง โอ้ครับครับ นี่แหละครับ โอ้โถโถโถครับ นี่แหละครับ ฝั่งนี้ก็บ่ใช่ค่อยกันครับ นี่ครับบรรยากาศ อ๋อนกก็ หากินนำถนนแหละครับ ไทบ้านก็เปลี่ยนโอกาวิกฤตเด้อให้เป็นโอกาสนะครับหาปลาหาหยังกินไปก่อนเฮา ครับ นี่เด้อครับบรรยากาศ โอ้ครับเถียงนาอยู่ใต้น้ำ เถียงนาก็จมน้ำอยู่ใต้น้ำไปแล้วครับนี่ ชาวบ้านก็ หา ป๊าดครับท่วมคอพุ่นเดะครับนี่บ่แม่นต่ำๆเฮ้ยบ่แม่น ลึกบ่ลึกเดะครับพู้นล่ะ เถียงนาอยู่ในน้ำพู้นล่ะครับ อ๋อครับ ทางเข้าบ้าน นายาวนะครับ นั่นนะครับ เพิ่นก็หา ปูหาปลา ป๊าดโถครับสถานการณ์ บ่แม่นธรรมดานะครับ บ่สุดลูกหูลูกตามวลน้ำมหาศาลอีหลีครับมวลน้ำ เทิงจอกเทิงแหนเป็นที่ น่าตกใจของไทบ้านอยู่เดะครับ สี่สิบกว่าปีครับจนว่าคนจนใหญ่จน เฒ่าพู้นน่ะยังบ่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้แม่นบ่ล่ะครับบัดนี้มาเห็นโอ้โถโถครับ นี่แหละครับ นี่ครับบริเวณก่อนทางเข้าบ้านอันนี้คือทุ่งนาเดะครับ ทุ่งนาครับ แล้วก็ลึกพร้อมนะครับข้างนานี่ นี่กลายเป็นทะเลไปเลยครับ แล้วบ่รู้ว่าน้ำตัวเนี้ยมันจะไหลหนีไปได้ยามใดเดะครับผมเนี่ย ผมว่ายากเลยล่ะครับเหตุการณ์แบบนี้ ข้าวนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม อ๋อคักอยู่ครับ นี่ก็ต้องหาปลาไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ ครับนะครับ
ไปส่งตรงหลังคา
ครับผมอันนี้ก็บ้านนายาวครับ
ว่าสิได้จังไดนะครับ บ่ได้มาบ่ได้อีหลีอาจารย์ยอดก็สิไปส่งอยู่ดอก บ่ได้มาได้
พู้นล่ะครับไปบ่ได้คือกันครับผม
มากลางบ้านเด้อมากลางบ้านที่นี่ น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค
นะครับ
แล้วก็นี่
ท้ายบ้านเพิ่น
ถุงยางชีพ
จมไปครึ่งบ้านครับบ้านนายาว
ที่ข้าวสารอาหารแห้ง อีกหนึ่งถุงนะครับรับของหนึ่งถุงน้ำหนึ่งแพ็ค
ครับนี่ทหาร
แต่ละคนแต่ละครอบครัวนะครับแต่ละครอบครัว
ค่ายรอแปดเพิ่นออกมาช่วยเหลือ
มารับเอาอยู่กลางบ้านเด้อไปเป็นประชาสัมพันธ์
ถอยกลับก่อนครับบัดนี้
ส่วนทางคนบ้านสวนแต่ว่าอยู่ทางคุณก็ต้องขามมานะครับ
บ่ไหว ครับ มาเพิ่นมาแจกของ
เพราะว่าฟังทางคนบ้านสวนไปอยู่ทางบ้านท่านประธาน นะครับเพราะฉะนั้นส่วนทาง ทางที่มารับอยู่กลางบ้านเบิดทุกหลังคา
เดี๋ยวผมก็สิ
กับทุกหลังคามารับอยู่กลางบ้านก็ทยอยมาก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้น้ำดื่มหนึ่งแพ็คเด้อแล้วก็ถุงเครื่องเทศหนึ่งถุงแต่ละครอบครัว
ผมก็สิเอาไป ร่วมที่นี่ล่ะครับ
นะครับขอเชิญพี่น้องบ้านเฮามารับได้อยู่ที่บ้านกลางบ้าน
ร่วม
ในตอนนี้เลยนะครับ
กับทหารเพิ่นนี่ล่ะครับ เดี๋ยวผมมัน สิได้เอาไปร่วม กับบ้าน นายาวนี่แหละครับ น้ำผม ก็คงสิบ่ได้ไปร่วมกับโนนกระยอม เพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้ครับ ครับผมหลังจากได้ร่วมบริจาคน้ำดื่มนะครับกับชาวบ้านนายาวแล้ว ขณะนี้ก็ สิได้เดินทางออกจากหมู่บ้านนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์อยาก ช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่าผู้เดือดร้อน อันนั้นจะมีบ้านโนนกระย่อมบ้านหน้าย่าวกุดรอบนี่ครับสามหมู่บ้านหลักๆที่นักนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับจะอายุในเพจ โคกโพชัยบ้านเฮานะครับติดต่อได้หรือมาโดยตัวเองก็สามารถปนายาวเขามาได้ครับแต่ครึ่งหมู่บ้านพระสิทธิ์ท่วมไปเลย ก็เดือดร้อนพอสมควรอยู่นะครับ ครับนี่บ่าวบ้านค้อก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเพื่อทุกท่านที่จะ มีความสนใจอยากช่วยเหลือชาวบ้านเพิ่นนะครับก็สามารถเดินทางมาได้หรือช่วยเหลือผ่านทางเฟซ เฟซบุ๊กแฟนเพจของอำเภอโคกโพชัยเพิ่นก็สิมีผู้ใหญ่บ้านต่างๆเพิ่นดูแลอยู่ ผู้นำเพิ่นก็เข้มแข็งดูแลอย่างดี นะครับในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ที่ให้ติดตามรับชมในครั้งนี้นะครับสำหรับบ่าวบ้านค้อก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ